สวัสดีค่ะ KK กาญจนา 789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ รับชมคลิปนะคะเพื่อนๆเอ็ดการนะคะ มานั่งรับประทานนะคะ หอยทอดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าโอต้าวนะคะ โอต้าวมีส่วนประกอบของแป้งนะคะ เขาจะนำแป้งลงไปทอดในกระทะก่อนนะคะ ให้มันกรอบๆนะคะ แล้วจากนั้นเขาก็จะนำนะคะหอยแมลงภู่นะคะ ใส่ลงไป ก็จะใส่ไข่ด้วยนะคะ มีไข่ใบหนึ่งแล้วก็วันนี้เขาจะมีนะคะบะอีโผนะคะเพื่อนๆบะอีโผก็คือ หนังหมูนะคะ ทอดกรอบนะคะเขาจะนำลงไปทอดให้กรอบนะคะมากๆเลยนะคะ แล้วก็นำมาเป็นเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็มีนะคะถั่วงอกนะคะ ซึ่งเรียกว่านะคะเต้าแหงนะคะ เต้าแหงคือถั่วงอกนะคะ เป็นภาษาพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เพื่อนๆจากนั้นก็จะมีนะคะถั่วด้วยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ โอต้าวนะคะ มีชื่อว่าโอต้าวอร่อยอร่อยอร่อยเยอะๆๆๆขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ